นั้นกปปสยืนยันว่าไม่เพียงพอกับการยุติการชุมนุมโดยยืนยันให้นายกรัฐมนตรีนั้น กับคณะรัฐมนตรีนั้นลาออกเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการตามมาตราเจ็ดและมาตราสามเพื่อให้เกิดสภาประชาชนและรวมถึงรัฐบาลจากคนนอกเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นยังเคลื่อนไหวต่อไปจนกระทั่งขณะนี้ปิดล้อมบริเวณทำเนียบรัฐบาลโดยรอบโดยมวลชนทั้งหมดแล้วเนี่ยนะครับ เราคุยละคุยกับอาจารย์ชัยยันชัยพรนะครับอาจารย์รัฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นครับอาจารย์ชัยยันสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณสรยุทธ์ครับ
ครับอาจารย์วิเคราะห์ว่าจะเกิดอะไรครับท่าทีนายกรัฐมนตรียุบสภาแล้วนะครับ แต่ว่ากปปสยืนยันข้อเสนอหรือเงื่อนไขเดิมก็คือสภาประชาชนและนายกจากคนนอกเนี่ยครับ
ครับอย่างนี้ครับคือการยุบสภาจริงๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นมาตรการเชิงรุกของนายกรัฐมนตรีในระบอบการปกครองแบบประชาธิปไตยแบบรัฐสภา
ครับ
ที่ว่าเป็นเชิงรุกก็เพราะว่าเป็นการใช้อำนาจของ นายกในฐานะที่ว่าอาจจะโดนมรสุมทางการเมืองรุมเร้าอะไรก็แล้วแต่แต่ เขาได้ใช้อำนาจอันนี้ในการยุบสภาเพื่อคืนอำนาจสู่ประชาชนในนามของเขา
ครับ
ซึ่งเขาก็ทำได้หมายความว่าเขาก็พยายามจะเอาประเด็นปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองทั้งหลายแหล่เนี่ยเขาเป็นคนตัดสินใจโยนกลับไปที่ประชาชนเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การยุบสภานะครับถึงแม้ทำให้คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้เป็นนายกในรัฐบาลปกติแต่เป็นนายกรักษาการเนี่ย
อืม
แต่ว่าความชอบธรรมก็ได้กลับคืนมาสู่ คุณยิ่งลักษณ์ในฐานะที่ตัดสินเพื่อให้เกิดการคลี่คลายทางการเมืองไม่ให้ไม่ให้รุนแรงเพราะฉะนั้นเนี่ย
ฟื้นฟูประชา
คำถามก็คือถูกโยนคำถามเรื่องที่เกิดจากการยุบสภาเนี่ยก็ถูกโยนกลับไปที่คุณสุเทพและมวลชน ว่าตกลงแล้วเนี่ยยุบสภาพอไหมซึ่ง
ครับ
แม้ว่าในช่วงเวลากลางวันวันนี้นะครับอย่างที่คุณสรยุทธ์ได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วว่า
อืม
ยังจะมีการยืนยันอยู่ดีว่ายุบสภาไม่เอาต้องเอาถึงขนาดเรียกว่าลาออกไปจนกระทั่งเกิดสุญญากาศทางการเมืองเนี่ย
ครับ
แต่กระนั้นก็ตามเนี่ยนะครับผมคิดว่าเราคงจะต้องคอยดูแถลงการนะครับแถลงการค่ำนี้เนี่ย ว่าตกลงแล้วเนี่ยแถลงการเหตุผลในการชุมนุมต่อคืออะไร
ครับ
และที่สำคัญคือว่าคุณสุเทพขณะนี้คงจะต้องประเมินนะฮะ ประเมินดูว่าในที่สุดแล้ว มวลชนที่ยังยืนหยัดอยู่หลังจากการยุบสภาเนี่ย ยังมากเท่าเดิมหรือเปล่าแล้วก็มีเจตจำนงอย่างไรเพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าตอนนี้ไอ้ แรงเหวี่ยงหรือว่า โมเมนตัมความชอบความชอบธรรมเนี่ยก็อาจจะกลับคืนสู่ รัฐบาลรักษาการนะครับ
ครับ
แล้วก็คราวนี้แกนนำก็ต้องคิดหนักแล้วก็มวลชนแต่ละคนก็ต้องตัดสินใจกันเองนะครับว่าจากฟังจากเหตุผลของคุณสุเทพแล้วเนี่ย
อืม ครับ
จะเดินหน้าต่อไปหรือเปล่าอันนี้คือขั้นตอนแรก
อืม
ของสิ่งที่เราคงต้องจับตาดูร่วมกันนะครับ
ครับครับถ้าแนวโน้มเนี่ยนะครับอาจารย์ครับถ้าอย่างที่อาจารย์บอกคือกปสกปปสคุณสุเทพยังเดินหน้าต่อ โดยอ้างอิงรัฐธรรมนูญมาตราสามมาตราเจ็ดเรียกร้องกดดันให้นายกรัฐมนตรีนั้นลาออกอีกครั้งหนึ่งก็คือไม่ขอปฏิบัติหน้าที่รวมถึงคณะรัฐมนตรีเพื่อเข้าสู่กระบวนการที่กปปสอ้างว่าสามารถใช้มาตราสามมาตราเจ็ดเนี่ย อาจารย์คิดว่าเป็นไปได้ไหมครับและจะเกิดอะไรขึ้น
คือสมมุติว่ามวลชนยังอยู่เยอะ แล้วก็เดินหน้าเรียกร้องให้มีการลาออกเกิดขึ้นนะครับนี่การลาออกมันมีสองขั้นตอน
ครับ ครับ
คือในฐานะนายกรัฐมนตรีหนึ่งในฐานะเป็นหนึ่งในคณะรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
ลาออกคนเดียว แต่ว่าที่เหลือคณะรัฐมนตรียังรักษาการอยู่
อืม
แล้วก็รองนายกก็สามารถขึ้นมารักษาการแทนนายกรักษาการได้นะครับ
ครับ
อันนี้อันนี้มันเป็นประเด็นที่มีข้อถกเถียงในการตีความรัฐธรรมนูญกันอยู่ เพราะว่าอย่าง คุณวราเทพรัตนากรก็ดี คุณพีรพันธ์พานุสุขก็ดีบอกว่ารัฐธรรมนูญฉบับสองห้าห้าศูนย์เนี่ยซึ่งก็ไม่ต่างกับสองสี่ สองห้าสี่ศูนย์ในประเด็นนี้ว่า
อืม
หากมีการยุบสภาแล้วเนี่ยคณะรัฐมนตรีรักษาการเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ไปจนกว่านะครับจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
ครับ
ทีนี้ประเด็นคือว่า เขาใช้คำว่าคณะรัฐมนตรีนะครับ
อืม
นี่ผมก็ลองสมมุติให้ท่านผู้ชมลองคิดดูนะครับว่าสมมุติว่าถ้าเผอิญนายกรักษาการในประเทศกอไก่นี่นะครับ
ครับ
หลังจากยุบสภาแล้วเนี่ยและเกิดเกิดป่วยไข้จนถึงเสียถึงถึงถึงแก่ชีวิต
อืม
ไม่ไม่ลาออกก็เหมือนก็ออกไปถูกไหมครับ
คือปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้
ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้เพราะฉะนั้นในแง่นี้เนี่ยรองรองนายกก็ต้องขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่แทน
อืม
ถ้ารองนายกเกิดเสียไปเรื่อยๆก็จนกระทั่งเหลือแค่รัฐมนตรีหนึ่งคนในคณะรัฐมนตรีนั้นก็ถือว่าคนคนนั้นเป็นคณะรัฐมนตรี
ครับ อืม ครับ
ทีนี้สมมติถ้าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเกิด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 ลาออกตามตามที่ทางกปปสเนี่ยเขาเรียกร้อง มันก็ยังทำให้ทำให้ รองนายกของพรรคเพื่อไทยเนี่ยสามารถขึ้นมารักษาการแทนได้
ครับ
แต่ถ้ากปปสเรียกร้องขนาดให้คณะรัฐมนตรีทั้งหมดไม่เหลือเลยนี่นะครับ
อืม
ผมว่าตอนนี้เนี่ยมันก็หมายถึงว่ามันบี้กันจนถึงสุดขีดผมคิดว่า คนสิบห้าล้านคนเขาไม่ยอมแล้วครับ
อืม
พี่น้องเสื้อแดงสิบห้าล้านคนเนี่ยเขาก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกไม่ดีมากๆกับการที่รัฐบาลยุบสภาแล้วล่ะแต่เขาก็เข้าใจเหตุผลพอสมควรนะฮะ
อืม
พออย่างวันนี้เนี่ยพี่น้องที่เชียงใหม่ก็ออกมา แสดง พลังในการที่จะสนับสนุนนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติถ้าถึงจุดที่ไล่บี้ถึงที่สุดแล้วรัฐบาลเพื่อไทยก็เสียเสียไปหมดแล้วไม่มีอะไรจะเสียเนี่ย
อืม
มวลชนเขาออกมาแน่นอนเมื่อออกมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันก็เป็นสุญญากาศถูกไหมครับเพราะจริงๆรัฐบาลรักษาการก็แทบจะเป็นเป็ดง่อยไปละ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมวลชนสองฝ่ายออกมานี่ทหารถ้าเกิดทหารก็ไม่รู้จะฟังคำสั่งใครเนี่ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็เกิดการจลาจลกันแน่นอนเพราะขนาดนี้นะครับลองคิดดูว่าจังหวัดเชียงใหม่เขาก็เริ่มเคลื่อนไหวที่จะสนับสนุนนายกแต่เพียงแต่ว่าเขาก็ยังอยู่ในกรอบกติกาอะไรบางอย่างอยู่
อืม ครับ
แต่ถ้าเรียกร้องไล่บี้กันถึงที่สุดเนี่ยแน่นอนนะครับภาคภาคจังหวัดไหนที่เสื้อแดงเยอะเขาก็ขึ้นมายึดพื้นที่เขาจังหวัดไหนที่แบบ
อืม
คนสนับสนุนคุณสุเทพเยอะก็จะยึดพื้นที่เขาไว้ก่อนแล้วในที่สุดเกิดจลาจลสงครามกลางเมือง ถ้าทหารถ้าถึงวันนั้นแล้วสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นยืดเยื้อเนี่ยเลขาธิการสหประชาชาติก็คงจะเรียกร้องให้เกิดสันติภาพในกรุงเทพหรือว่าเชียงใหม่อุดรสงขลา
ครับ
ครับนานาชาติก็คงจะเรียกร้อง
อืม
ที่เรียกร้องเสร็จแล้วเนี่ยทหารทหารนี่ตอนนั้นคงไม่คงไม่ได้ถูกมองว่ารัฐประหารแล้วล่ะ
อืม
ทหารตอนนั้นถือว่าจะต้องกลับมารักษาความสงบเรียบร้อยให้กลับคืนมานะครับแต่ที่สงครามกลางเมืองเนี่ย
ครับ
มันก็มีบรรยากาศที่ทำให้เกิดการเลือกข้างได้
อืม
และถ้าทหารเกิดเป็นแตกเป็นสองฝ่ายถ้าทหารเกิดแตกเป็นสองฝ่ายนะครับ คราวนี้คำว่าสงครามกลางเมืองเต็มรูปแบบก็คือติดกำลังอาวุธเต็มที่สองฝ่ายเข้าประหัตประหารกันเนี่ย ก็ทำให้เรื่องราวไม่จบสิ้นนะครับและถ้าถึงสถานการณ์ขนาดนั้นเนี่ยแล้วการสงครามกลางเมืองที่เกิดขึ้นนำมาสู่การที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยหรือทั้งสองฝ่ายเรียกร้องให้สถาบันกษัตริย์อยู่ข้างตัวเองนะฮะ
ครับ อืม
และถ้าเกิดไม่สามารถทำได้เนี่ยก็จะมีอีกฝ่ายหนึ่งที่จะหันไป เปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างชัดเจนคือในขณะที่ทำสงครามก็จะเปลี่ยนแปลงการปกครองอย่างชัดเจนด้วย
ครับ
คราวนี้แหละครับมหาอำนาจสองสามฝ่ายก็จะเข้ามาแทรกแซงแน่นอนครับ
อืม
เพราะว่าพื้นที่ประเทศไทยเราก็ดีอะไรต่างๆของเราเราก็ดีเนี่ยมันจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ทางด้านการค้าและเรื่องของการติดต่อทางอาเซียน
ครับ ครับ
และถึงวันนั้นนี้ไม่จบสิ้นแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ฝากข้อมูลนี้ให้ทุกๆฝ่ายคิด
อืม
ก็กลับกลับมาที่ประเด็นที่องค์กรเจ็ดองค์กรทางด้านธุรกิจเขาคิดว่าเขาควรจะมาหา
ครับ
หาเวทีคุยกันดีไหม
ครับ
นะครับว่าฝ่ายกปปสต้องการอะไร
อืม
ฝ่ายยิ่งลักษณ์ทำได้แค่ไหนและฝ่ายพรรคการเมืองอื่นๆก็ดีเพื่อจะเป็นวาระแห่งชาตินะครับผมขอฝากเป็นวาระแห่งชาติไม่ว่าจะทำประชามติรัฐธรรมนูญไม่ว่าจะทำเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการเดินหน้าในเรื่องของอาเซียนหรือว่าเรื่องราวต่างๆทุกเรื่องนะครับที่เป็นเรื่องใหญ่ๆนะ
ครับ อืม อืม
หรือเรื่องคอร์รัปชันก็แล้วแต่เนี่ยก็ทำเป็นวาระแห่งชาติทำสัตยาบันเปิดเผยแล้วก็ดูซิว่าพรรคการเมืองแต่ละพรรคเวลาไปรณรงค์หาเสียงเนี่ยจะสามารถที่จะนำไอ้วาระแห่งชาตินั้นเข้าไปจูงใจพี่น้องประชาชนให้เลือกเข้ากลับเข้ามาได้แค่ไหนแต่นี่การที่จะไปโค่นล้มระบอบทักษิณจนกระทั่ง
ครับ
ไม่ให้ตระกูลชินวัตรสมัครเลยไม่ให้นอมไม่ให้คุณณปรนปัทมะสมัครเลยมันเป็นไปไม่ได้ทางกฎหมายและทางหลักสิทธิพลเมืองสิทธิมนุษยชนครับ
ครับ ครับฟังจากอาจารย์เนี่ยนะฮะคือวาดภาพเลยถ้าเกิดยังเดินหน้าไปอย่างนี้เนี่ยมันจะนำไปสู่สงครามกลางเมืองอย่างที่ประเทศไทยไม่เคยเจอกันมาก่อนถูกไหมอาจารย์ฮะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถามอาจารย์สุดท้ายสั้นๆก็คือว่าอาจารย์คิดว่าควรจะถอยทั้งสองฝ่ายมากกว่านี้อีกขั้นหนึ่ง ฟังอย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
เอ่อ คือก่อนที่จะถอยเนี่ยเอ่อ คนที่เป็นกปปสอาจจะยืนหยัดอยู่ก็คือถ้ามวลชนมันขึ้นอยู่กับมวลชนนะครับถ้ามวลชนยังยืนหยัดอยู่ก็อาจจะเป็นแรงกดดันให้คุณยิ่งลักษณ์เนี่ย
อืม
ลาออกจากการเป็นนายกรักษาการได้ไหมนะฮะ
อืม
แต่ถ้าไม่ได้จริงๆก็น่าจะหันมาหาทางมาเจรจากันเพื่อจะ ให้เกิดวาระแห่งชาติผมใช้คำวาระแห่งชาติที่ที่จะเป็นกรอบในการที่จะไปหาเสียงเลือกตั้งกันต่อไปครับ
อืม ครับผมฟังคล้ายๆกับว่าอาจารย์มองว่าสมมุติว่าอีกขั้นหนึ่งที่รัฐบาลทำได้ก็คือคุณยิ่งลักษณ์ ขอไม่ปฏิบัติหน้าที่คือพ้นจากนายกรัฐมนตรีไปเนี่ยนะแต่ว่ารองนายกกับรัฐมนตรีคนอื่นยังปฏิบัติหน้าที่รัฐบาลรักษาการเพื่อจะไปเลือกตั้งอันนี้อาจจะเป็นการถอยอีกขั้นหนึ่งของอาจารย์มองงั้นใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการที่เขาอ้างว่าโค่นล้มระบอบทักษิณเนี่ยก็คุณยิ่งลักษณ์นามสกุลชินวัตรก็หายไปแล้ว
อืม
นะครับก็เหลือรองนายกก็ครม.ก็ต้องพิจารณาเอาว่าคนไหนขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเป็นภาพลักษณ์ที่พอจะทำให้สวยงามรับได้เช่นคุณกิติรัตน์
อืม
ณ ระนองหรือเปล่า
คุณชัชชาติไหม
ครับหรือว่าเป็นคุณ
อืม
หรือคุณเฉลิมอยู่บำรุงคุณชัชชาอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าอย่างอย่างว่าเราต้องพูดถึงรองนายกไว้ก่อนนะ
อืม ครับอ๋อลองลองนายกก่อน
ครับอย่างนี้ถ้ายังไงก็ตามก็แล้วแต่ว่า
ครับ
ก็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 แล้วแต่เป็นเรื่องของพรรคเพื่อไทยครม.เพื่อไทยเขาจะว่ากัน
ขณะเดียวกันถ้ากปปสอ่าไม่ถอยจากข้อเสนอนี้เลยก็อันตรายเหมือนกันในมุมของอาจารย์
ก็อันตรายเพราะพี่น้องสิบห้าล้านเสียงนี่จะเอาเขาไปไว้ไหนเขาก็เขาก็ถือว่าเขาถอยสุดซอยเหมือนกัน ก็อาจจะมีทางเลือกคือรองนายกที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยไงครับ
อืม
ท่านยุคลลิ้มแหลมทองอะไรอย่างนี้ได้ไหม
ครับครับ
นะอันนี้ก็ถือว่าตาอยู่ก็ขึ้นมาอีกเป็นเรื่องปกติของพรรคของพรรคแบบนี้ครับ
ครับ อืม เข้าใจครับ ครับ ครับขอบคุณมากนะครับเย็นวันนี้ครับอาจารย์ชัยยันครับ
ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ชัยยันชัยพรนะครับไปอีกท่านหนึ่งครับทปอล่าสุดเมื่อวานนี้แถลงให้นายกรัฐมนตรียุบสภาทันทีหลังจากประชาธิปัตย์ลาออกนะครับทั้งพรรค ล่าสุดเป็นอย่างไรนะครับไปสนทนากับอธิการบดีมสวรองประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ครับสวัสดีครับอาจารย์เฉลิมชัยครับ
สวัสดีครับคุณสรยุทธสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับสถานการณ์ล่าสุดมาจนถึงขณะนี้แล้วเนี่ยนะฮะนายกยุบสภาแล้วแต่ทปอเมื่อวานนี้ที่เสนอคือให้ยุบสภาแล้วก็ให้เกิดรัฐบาลรักษาการจากคนกลางหรือยังไงอาจารย์ฮะ
เออเมื่อวานนี้เราไม่ได้ทราบข่าวว่าทางท่านนายกจะยุบสภาวันนี้นะครับ
ครับ
เราก็เลยประชุมแล้วว่าประเมินสถานการณ์กันแล้วก็นำแถลงการครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมาสรุปดูกัน
อืม
เราก็ยังยืนยันว่าการยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนแบบมีเงื่อนไขให้ตกลงกันก่อน
ครับ
ว่าหลังยุบสภาแล้วจะทำอะไรเนี่ยน่าจะเป็นหนทางที่ดีที่สุด
แต่นายกยุบสภาแล้ว
เพราะฉะนั้นการการยุบสภาวันนี้จึงไม่ได้เป็นไปตามแนวทางที่ทางสปอเสนอนะครับ
อืม ครับ
ครับ
แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ยุบสภาไปแล้วทปอหรือในมุมอาจารย์ก็ได้หนึ่งในทปอประมวลจากท่าทีในช่วงที่ผ่านมาน่าจะออกยังไงอาจารย์ฮะ
เออผมคิดว่า เส้นทางนี้อาจจะเป็นเส้นทางที่อาจจะไม่เหมาะสมกับสถานการณ์ตอนนี้
อืม
คือหมายความว่ารัฐบาลเนี่ยเสนอ ไม่ใช่เสนอโทษทีรัฐบาลได้ยุบสภาเนี่ยเอ่อไม่ไม่สอดคล้องกับ สถานการณ์ที่ถูกต้อง
อืม
การยุบสภานี้ถ้าทำเกินหน้านี้เมื่อสักเดือนที่แล้วเนี่ยก็คงเป็นทางที่เหมาะสม
อืม
แล้วก็ครม.ชุดนี้ก็เป็นผู้รักษาการตามรัฐธรรมนูญไปเลย
ครับ
ครับแต่เมื่อสถานการณ์มาถึงขณะนี้เนี่ยจุดที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยต้องเป็นที่เราเสนอเมื่อวานก็คือควรจะพูดคุยกันก่อนว่าการรักษาการตามรัฐธรรมนูญนะฮะยืนยันนะครับ
คือ อืม ครับ
การรักษาการโดยครม.หรือนายกรักษาการตามรัฐธรรมนูญเนี่ยมันมีหลายช่องทาง
อืม
แล้วก็ตกลงกันเสียก่อนใช้เวลาไม่มากหนึ่งหรือสองวันแล้วจึงค่อยยุบสภา
แต่ยุบไปแล้ว
อันนั้นเนี่ย ก็จะทำให้ดีที่สุดเมื่อยุบไปแล้วเนี่ยรัฐบาลก็จะเหนื่อยครับเพราะว่าเมื่อยุบไปแล้วเนี่ย ก็ต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญก็คือท่านนายกก็รักษาการพร้อมกับครม.ชุดนี้ไป แต่ก็ต้องจัดให้มีการเลือกตั้งโดยกกต.อ่าไม่น้อยไม่ไม่เร็วกว่าสี่สิบห้าวันแต่ต้องไม่ช้ากว่าหกสิบวัน
ครับ
ตรงนี้เองเนี่ยถ้าที่ผมสดับสดับรับฟังมาจากหลายทางโดยเฉพาะทางกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยเขาไม่เขาไม่รับในเรื่องนี้
ครับ อืม เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็จะเป็นปัญหาใหม่
แม้
ซึ่งทบอคงต้องไปประชุมประเมินกันใหม่ถูกไหมฮะ ฟังอย่างนี้นะนะฮะ
ใช่ครับก็มีแง่มุมที่ทบอยากจะพยายามช่วยคิดนะเดี๋ยวคงจะมีการเรียกประชุมกันในเร็วๆนี้นะครับแต่ก็คุยกันทางไลน์บ้างทางโทรศัพท์บ้าง
ครับ ครับ
ก็มีแนวคิดในทำนองว่า หนึ่งน่าเสียดาย
อืม
ที่ถ้ายุบสภาแบบมีเงื่อนไขอย่างที่พูดก็จะก็จะดีขึ้นเยอะทีเดียว
ครับ
แต่เมื่อมาถึงอย่างนี้แล้วทบก็จะพยายามหาทางช่วยคิดต่อนะครับเช่น
ครับ อืม
ทำอย่างไร ทั้งสองฝ่ายจะพอรับการเลือกตั้งในหกสิบวันข้างหน้านี้ได้
อืม
เพราะขณะนี้ผู้ชุมนุมก็คงจะไม่รับการเลือกตั้งโดยที่ครม.ชุดนี้รักษาการเท่าที่ผมฟังดูนะครับ
ครับ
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 แต่คนที่จะเชียร์ให้ครม.ชุดนี้รักษาการก็คงมีครับ
อืม
แต่การที่ครม.รักษาการการเลือกตั้งโดยที่มีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยเนี่ยเป็นจุดอ่อนที่อันตรายของประชาธิปไตยนะครับว่าการเลือกตั้งครั้ง หกสิบวันข้างหน้าก็จะไม่ได้รับการยอมรับ ตั้งแต่เริ่มจะเลือกตั้งแล้วอะครับ
อืม มัน
บ้านเมืองก็จะไม่พ้นจากวิกฤตครับ
ครับ ครับ มันก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันเรื่องรัฐธรรมนูญ เพราะฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอาศัยรัฐธรรมนูญมาตราเจ็ดมาตราสามสามารถจะทำให้เกิดรัฐบาลรักษาการขึ้นมา
ครับ
จากคนนอก แล้วก็ไม่มีเงื่อนเวลาช่วยได้ซ้ำไปกับอีกฝั่งหนึ่งระบุว่าครม.จะต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่รัฐธรรมนูญใช้คำว่าต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยได้ซ้ำไปเนี่ยอาจารย์ฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
มันก็จะถกเถียงอยู่
อันนี้แหละครับ อันนี้เป็นจุดที่สำคัญไงครับว่าจึงไม่ควรยุบสภาโดยไม่คุยเรื่องพวกนี้ให้เสร็จไงครับ
อืม
พอยุบแล้วเนี่ยมันก็จะเท่ากับฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าคุณต้องทำตามนี้เลยอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกไม่ได้เขาทำอย่างอื่น
ครับ ครับ
ซึ่งสองประเด็นนี้ควรจะคุยกันตั้งแต่ก่อนยุบสภาพอยุบแล้วการพูดคุยนี้จะยิ่งยากขึ้นครับเพราะเวลามันจะบีบคั้นเข้ามาเรื่อยๆครับ
ครับ
ครับ
เอาละครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ อาจารย์เฉลิมชัยครับ
ครับยินดีครับ
ครับ นี่คือล่าสุดเป็นมุมมองนะครับ และขณะนี้คุณสุเทพเทือกสุบรรณปรากฏตัวสดตอนนี้นะครับ บริเวณหน้าทำเนียบรัฐบาล เป็นภาพสดและขณะนี้นะครับ อีกสักครู่คงจะมีการแถลงสัญญาณสัญลักษณ์ล่าสุดเนี่ยนะครับ และนี่คือเจาะข่าวเด่น สวัสดีครับ